ดอกหญ้าตั๊กแตนจ้าทุกคน อันนี้เป็นสีชมพูขาวนะคะ ส่วนอันนี้ม่วงจ้ะ ม่วงแดง สวยงามนะคะ แล้วก็สีแดงอยู่ข้างล่างนี้จ้า ดอกหญ้าตั๊กแตนค่ะ แต่เป็นดอกหญ้าตั๊กแตนที่ปลูกนะคะ เพื่อความสวยความงามจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาปลูกลาเวนเดอร์สีขาวนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ พบกับคุณแม่น้องข้าวอีกแล้วนะคะ คอนเทนต์คลิปนี้คือการปลูกลาเวนเดอร์สีขาว เราไปปลูกด้วยกันนะคะ ลาเวนเดอร์สีขาวตอนนี้เขายังไม่บานนี่จริงๆแล้วจะต้องปลูกตั้งแต่ช่วงอะไรอะฤดูใบไม้ผลิหรือไม่ก็ฤดูใบไม้ร่วงนู่นละค่ะ แต่คุณแม่น้องข้าวเนี่ยไม่มีเวลาอันนี้นะคะ อันนี้คือดอกของเขาเดี๋ยวเอาไปใส่แจกันคือเขาหักค่ะ แล้วเราก็จะมาปลูกด้วยกันเลยจ้า ไม่มีเวลาปลูกเนาะซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะเอาเขาออก เราจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณแม่น้องข้าวเตรียมดินไว้แล้ว แล้วก็ เอ่อ โรย โรยไข่เปลือกไข่ค่ะ ตอนที่ซื้อมานี่คือแบบต้นเล็กมากนะคะ คือเขาเพิ่งอาจจะเพิ่งออกเนาะสายพันธุ์นี้นะคะ เขาเพิ่งทำการตัดต่อวิจัยวิจัยอะไรซึ่งออกสู่ตลาดนะคะ ต้นเล็กมากแล้วเราซื้อทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ตอนแรกนี่ก็ดูทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คือดูเหมือนต้นใหญ่นะคะ แต่พอมานี่ต้นเล็กมากป้าดมีหอยทาก มีทากค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ทากก็ต้องย้ายไปค่ะ ย้ายไปตรงนู้น นี่จ้ะ โอ้โห พอไหมเนี่ยพื้นที่ที่เตรียมไว้ อาจจะไม่พอนะคะ อาจจะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ อาจจะต้องขยายไปด้านนู้น คือปลูกให้รอบตรงนี้ค่ะ มา เรามาปลูกเห็นไหมเนี่ย โอ้ย มือจิ้มนี้แล้วอะค่ะ มือจิ้มดินแล้ว นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน อืม อาจจะปลูกถี่ไปหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ดอกลาเวนเดอร์มีหลายสายพันธุ์นะคะ ทั้งจากสเปนฝรั่งเศสอังกฤษนะคะ
อันนี้ปลูกแค่สี่ต้นพอ
แต่ที่เรากำลังจะปลูกกันนี้น่าจะมีชื่อว่า Lavandula angustifolia Arctic Snow นะคะ หรือไม่ก็ Nana Alba Lavender ซึ่งคุณแม่น้องข้าวไม่ทราบแน่ชัดนะคะ คุณฝรั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ค่ะ เขาก็ขายอยู่จากที่สำรวจแล้วประมาณ หก ปอนด์สเตอร์ลิง เป็นเว็บเพจของประเทศอังกฤษค่ะ ถ้าเป็นสายพันธุ์สเปนเนี่ยเขาจะเป็นช่อดอกสั้นยาวค่ะ อันนี้ก็เป็นช่อดอกยาวนะคะ ซึ่งลาเวนเดอร์สีขาวหมายความว่าขาวบริสุทธิ์สะอาดดูแล้วสบายตาสบายอารมณ์ให้ความรู้สึกเย็นสงบนั่นเองค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามเพจออนไลน์นะคะ มีลาเวนเดอร์ที่มีชื่อว่า Van Gogh Lavender ด้วยนะคะ
ปลูกสี่ต้นนะคะ
พี่น้องจาก Crystal Light Lavender ก็มีค่ะ
ตรงนี้
ก็มีหลายแบบหลายแนวเขาให้กลิ่นหอมเช่นเดียวกับ
ถ้าเขาปลูก ใกล้กันเกินเขาก็จะไม่มีโอกาสขยายกอเนาะ
ดอกลาเวนเดอร์สีม่วงค่ะ ลาเวนเดอร์สีขาวนี่ยังไม่ค่อยแพร่หลายนะคะ หรืออาจจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ชื่อว่า Crystal Light Lavender นะคะ หรือ Lavandula angustifolia Crystal Light นะคะ ก็จะเป็นชนิดดอกเล็กแล้วก็มีความสูงค่ะ มีความสูงถึง สี่สิบ เซน ของคุณแม่น้องข้าวนี่น่าจะชื่อ Crystal Light Lavender คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ สงสัยต้องขุดลงไปอีกนิดนึงค่ะ
ส่วน ลาเวนเดอร์ที่บอกว่ามีชื่อหลากหลายแล้วก็มาจาก
นี่จ้ะ
หลายประเทศนะคะ ที่เขานิยมปลูกกันก็จะมีลาเวนเดอร์ที่มาจากอังกฤษที่ชื่อว่า
โอ้ย หัก
English Lavender นะคะ แล้วก็ French นะคะ แล้ว
ตอนนี้เราก็มาดูลาเวนเดอร์สีขาวที่เราปลูกกันนะคะ นี่ออกดอกบานแล้วค่ะ มดก็มาแล้วนะคะ คงจะหอมมากเลย ดูค่ะ เอาลงดินช้านะคะ เขาก็เลยกอยังไม่ใหญ่ ปีหน้าค่ะ ปีหน้าคงจะสวยกว่านี้ นี่ค่ะ
นี่ที่เราปลูกกันไปวันก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ชมดอกเขาเริ่มบานแล้วค่ะ วันก่อนนี่คือเพิ่งจะตูมๆนะคะ อันนี้ยังตูมๆอยู่ค่ะ ลาเวนเดอร์สีขาวจ้า นี่โห มดเริ่มมาแล้วค่ะ มดสองตัวเลยนะคะ สงสัยจะหอมมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปปลูกลาเวนเดอร์สีขาวนะคะ ที่เราปลูกกันไปแล้วก็นี้มาสุดท้ายที่เขาก็เริ่มบานนะคะ แล้วก็เลยพาทุกคนมาชมกันค่ะ ว่าเวลาบานนี่ดอกเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ยังบานไม่หมดทั้งช่อค่ะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หนึ่งดวงใจ หนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe เหมือนเดิมค่ะ ลาเวนเดอร์สีขาว ก็ไม่ค่อยมีเห็นเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับสีม่วงค่ะ ตอนนี้ก็มีสีขาวมาเพิ่มแล้วนะคะ จากการทำงานของนักพฤกษศาสตร์ค่ะ ไปแล้วจ้า มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย